ก่อน แล้วผมก็เตรียมการทำยังไงนะครับ ไม่ให้ตัวเองเหงา
ครับ
ต้องมีงานทำเพราะว่าผมเคยทำงานตลอด
ครับ
ก็ทำรีสอร์ทครับรีสอร์ททำใหม่ๆโอ้มีรายได้มากเลยครับผม
อืมอืม เป็นเป็น
ตอนนี้นี่แย่เลย ไม่ค่อยมีเพราะมีเยอะ
คือตอนที่ตัดสินใจซื้อที่อยู่ที่ศรีสะเกษเราก็ทำรีสอร์ทเลย
ครับผมทำไปก่อนปีหนึ่งถึงออก
อ๋อ อ๋อทำคือมี plan ล่วงหน้าแล้วว่าจะออกจะ early อ่าครับ
ครับผมต้องออกแน่นอน ก็เลยทำทำเสร็จนะครับปีหนึ่ง
ครับ ครับผม
ครับ แล้วก็ลาออกแล้วก็มาทำธุรกิจตัวนี้
ครับ
ครับ ก็สร้างรายได้พอสมควรครับตอนนั้น
ครับ
เพราะว่ามันยังไม่มี แต่ตอนนี้มีเยอะมากแต่ก่อนผมทำนี่มีอยู่สองสามที่
อ๋อ
ตอนนี้มีตั้งเป็นห้าสิบที่หกสิบที่นะครับ
อืม
อยู่ที่
ครับ
อำเภอกันทรลักษ์นะครับอำเภอกันทรลักษ์
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับเพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยครับ ตรงนั้น
ครับผมครับ
มันมีมออีแดง แล้วก็มีเขาพระวิหารนะครับ ผม แต่ตอนนี้เขาวิหารเขาปิดไปแล้ว
ครับ ครับ
ครับก็
ก็คือตั้งแต่เรื่องมีปัญหาเรื่อง
ข้อพิพาท
พี่โคด้วย พี่โควิดด้วย
ครับ
บวกกับอ่าปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวในในพื้นที่ที่เราทำรีสอร์ทด้วย
ใช่ครับ
ก็เลยส่งผลกระทบโดยตรงกับ
ครับผม
ของเรานะเพราะเราทำรีสอร์ทอืมรายได้ก็เลยลดลงไป
ครับ ครับ ลดลง ลดลงเยอะเลยนะครับผม
ครับ
จากหลักพันก็เหลือหลักร้อย
จากหลักพันต่อวัน
ครับผม
เหลือหลักร้อยต่อวัน
ครับหลายพัน
บางวันก็ไม่มีแขก
ได้เดือนละประมาณแสนกว่าบาท ครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือเดือนละหมื่นกว่าบาท
ครับ อ๋อจากที่เคยได้แสนกว่าบาท
<laughs> ลดลงเยอะครับ ลดลงเยอะ
โอ้ก็เท่ากับลดไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม ครับเก้าสิบเลยครับ
อ๋อ
ผมก็เลย เออ ถ้ามาอยู่ว่าวเอาเงินร้อยนี่
อืม
ไปเที่ยวดีกว่า เพราะว่าเสียเวลา
ครับ
เพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้ว ก็อยากอยากเที่ยวหาความสุขใส่ตัวเองนะครับ
ครับ ตอนตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
หกสิบห้าแล้วครับ
อ๋อหกสิบห้าแล้ว
ห้าครับผม ก
แล้ว
็
YouTube ได้ตัดสินใจทำเมื่อไหร่ฮะ YouTube
อ๋อ YouTube นี่มันเป็นเรื่องราวที่ผมไม่มั่นใจตัวเองด้วยซ้ำไป
ไม่ไม่คิดมาก่อนว่างั้น
ไม่คิดแล้วก็ทำไม่เป็นแล้วก็ตัดต่อไม่เป็น
ครับ
ทำที่แรกก็ให้ลูกเป็นผู้ตัดต่อให้
อ๋อ
มันช้าทีนี้ถ่ายจนเต็มเลยแหละครับ
<chuckles> ครับ
เขาใจดีเขาก็ทำให้เขา
เขาไม่ว่างเขาก็เขาก็ไม่สนใจ <chuckles>
<laughs> ไม่อยาก เขาไม่ว่างเขาก็ไม่ทำเพราะว่าเขาก็มีงานทำของเขา
ครับ
ครับ เลยมามีคนหนึ่งนะครับ พยายามอยากจะสอนผมโอ้นานนะเพราะว่าสอนคนแก่สมองก็ไม่ดีแล้ว
อืม <chuckles>
กว่าจะทำได้ครับกว่าจะทำได้ก็นานนะครับ นานนานนาน
ครับ
ครับ ก็เลยทำได้ โอ้ดีใจมากเลย
อืม
ครับทำมาเป็นปีนะครับ อ่า ตอนที่ไปเจอลุงพลยังไม่ถึงพันเลย
ตอนที่ลุงพลไปพักที่รีสอร์ท
ไม่ลุงพลไม่ได้พัก ไม่ได้พัก แต่มีช่อง
อ๋อ
YouTube ของ
อ๋อมี YouTube ของลุงพล
อ่าช่างพง อะไรปากแปร
อ่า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 
อ่า แล้วก็มีโกโกไลท์
โกโก้ไลท์ชิดปากแปร
ครับ ครับที่ที่ปากแปรใช่ไหมครับ
อ่ากัปตันด้วยไหม ที่ไปพักที่รีสอร์ทคุณลุงใช่ไหมฮะคุณครูเนาะนะฮะ
น่าจะใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับผม
อ่า ก็เลยได้เจอกัน
ครับ
ครับ อ่าแล้วก็
ไอ้ช่างพงช่างพงอีก
อ๋อช่างพงอ๋อช่างพงก็ไปพักด้วย
ครับ ผม ก็เลยอ้าวลองดู
อืม
พอเข้าไปถ่ายนะครับผมก็ดีใจแล้วเห็นลุงพลไป
อ่าอ่า อ่า
เพราะว่าผมเคยทำงานอยู่เขตอำเภอดงหลวง
ครับอ๋อก่อนหน้านี้เคยทำงานเขตอำเภอดงหลวงด้วย
ครับ อ๋อผมทำงานอยู่เขตอำเภอดงหลวงก่อนที่จะไปที่ศรีสะเกษนะครับตั้งแต่ปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ครับ
ครับถึงได้ย้ายไปที่ศรีสะเกษนะครับก็ทำงานอยู่เขตนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
กกตูมกกอกอะไร แถวนี้ใช่หมดเลยครับตอนนั้นอยู่ที่อำเภอดงหลวงในเขตดงหลวงนะครับตามริมแม่น้ำโขงบ้าง
อ๋อ ครับครับ ครับ
คือผมเป็นหน่วยสันตินิมิตนะครับเป็นหน่วยที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนทำให้ประชาชนมีความสุข
ครับ ครับครับครับ
มีสงบสุขเนี่ยคือสันตินิมิตแหละครับผม
อ่าอ่าอ่า
ครับก็ไปทำงานอยู่ที่นั่น
ครับ
ก็ทีนี้หน่วยเขายุบ
อืม
หน่วยเขายุบนะครับเขายุบก็ต้องย้ายไป
ครับ
ที่ศรีสะเกษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ สามสิบแปด สามสิบแปด ครับ ไป
อืม
ผมไปอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ช่วงที่ไปอยู่นั้นก็มีการต่อสู้ระหว่างเขมรแดงเขมรรัฐบาลอยู่
โอ้ย
ครับมีการต่อสู้กันอยู่
โอ้ยุคนั้นยังมี
ครับ ซึ่งชีวิตผมผม
สงครามของชาวเขมรอยู่
อยู่ ที่ ดงหลวงนี่ผมจับแต่ไม่ พอผมย้ายไปที่ศรีต้องได้จับปืนครับผม
อืม <laughs> เปลี่ยนจากจับไมค์ไปจับปืน
เพราะมันเป็นสนามรบแล้ว ครับผมไม่ใช่เป็นสนามที่พัฒนา
ครับ
แต่ช่วงแรกๆที่อยู่อำเภอดงหลวงตั้งแต่ปีสองสองนั้นก็มีการต่อสู้กันอยู่นะครับ
ก็ยังมีอยู่
ครับมีมีมี
ครับผม
ครับเพราะสมัยนั้นเป็นคอมมิวนิสต์เยอะเลยครับ
อืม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 
คอมมิวนิสต์นะครับ คอมคอมมิวนิสต์
ใช่ครับ
ครับก็เพื่อนผมก็มาล้มตายอยู่ที่แถวบ้านขัวสูงใกล้ๆกับบ้านลุงพลเลย
อืม
อ่าคือเขาว่าฐานขัวสูงแตกครับถ้าถามคนแถวนั้นจะรู้เลย
รู้เลย
ครับว่าฐานขัวสูงเป็นยังไงเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงนะครับ
ครับ อืม ครับ
ครับก็สวัสดีช่อง YouTube
สวัสดีครับ
อ่านาย
ในโพธิ
นาย
ผม
<chuckles>
โพธินะครับมาแล้วครับ
เนี่ย ตั้งใจมาแสดงความดีใจ
ครับ
โอ้โห ผมก็ดีใจก็
<chuckles>
กับครู
ดีใจ ครูใหญ่ยาว
ผมทั้งที่เท่าที่ผมเคยดูในช่องครูผมไล่ดู
ครับ
ไล่ดู ไม่เคยเห็นยอดวิวครั้งไหนเยอะ
เยอะเท่ากับ
คลิปล่าสุด
ครั้งนี้ ผมนอนไม่หลับเลยรู้ไหมผมนอนไม่หลับผมตื่นมาดูตลอดเลย
คลิปล่าสุดและเมื่อ
มันตื่นเต้นใช่ไหม
ครับตื่น
คืนผม
อืม
เต้นมากเลยครับ
เมื่อคืนผมไปดู
คือ
ยอดวิวยอดผู้ติดตาม
หมื่นหกนะผมเห็นนะ
ครับ
ยอดผู้ติดตามของครูเมื่อเมื่อคืนยังอยู่ที่เจ็ดพันกว่า
เจ็ดพันเจ็ดพันสาม
ครับ ครับ
ๆแล้วผมมาดูเมื่อกี้
เมื่อกี้เท่าไหร่แล้วครับ
เท่าไหร่แล้ว
แปดพันนิดนิด
เหรอ
แปดพันกว่าแล้วเหรอ
โอ้ยผมยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยผมลุกโอ้ยตื่นมานึ่งข้าวก่อน
แปดพันนิดหน่อย
เมื่อวานตอนเช้าสามพันกว่าไม่ใช่เหรอ
ขนลุกเลยขนลุกเลยพี่น้องเอ้ยขอบคุณมากนะครับ
ฮะ
เอฟ ซี ครับ
ไม่ใช่เหรอครูเมื่อเช้าตอนเช้าเมื่อวานอ่ะสามพันกว่า
อ้าวผมยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยผมรีบตื่นมานึ่งข้าว
ตอนที่เราคุยกันเมื่อวานตอนเช้าน่ะสามพันกว่า
ใช่
ครับ
แต่เมื่อคืนก่อนนอนผมเห็นมันขึ้นเจ็ดพันสาม
โอ้สวัสดีครับ
เนี่ย
ช่องคุณแม่หมวกแดงช่องอะไรไม่รู้นี่
มันขึ้นมาแปดพัน แปดพันหนึ่ง
โอ้แปดพันหนึ่งแล้วแปล
ครับ
ใช่
ว่า
โอ
แค่หนึ่ง
้
ครู
วัน
คลิป
สี่พันกว่า
ผมว่ามีโอกาสแตะไปถึงหมื่น
ในวันนี้
ถึงแน่นอนผมว่า
ภายในวันนี้
เหรอ
ผมว่านะ
น่าจะเป็นช่องที่ขึ้นเร็วมาก
ผมคิดว่าจนกว่าผมจะกลับเมืองหนึ่ง
อื
น่าจะได้เนาะน่าจะ
ม
เพราะว่าภายในภายในวันนี้
ได้เนาะ ครับ
ผมว่าได้เลย
ครับ แล้วยอดวิวก็ดีด้วยนะครับ
นะ แสดงความดีใจด้วยครู
คร
เวัลาไปไปเที่ยวไปอะไรต่างๆ
บขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม
จะได้มีคนเข้าไปดูไปให้กำลังใจเยอะ
เนาะ เนาะ
ครับ
มีเยอะเลยผมไม่ตอบไม่หมดนะครับขอตอบไปทางนี้เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับทั้งหัวใจและทั้งอ่าอ่าโมเมนต์มาความคำพูดอะไรต่างๆที่ให้กับผมมา
คอมเมนต์เยอะมากใช่ไหม ครับ ครับ
คงจะต้องหาเวลาตอบให้ได้หมดทุกคนเลยแหละครับผม
ครับ
ๆ เพราะเอ่อที่ตอนตอนที่ทีมคณะ YouTube แล้วก็ลุงไปวันนั้นเนาะ
ครับ
ไปที่ศรีสะเกษเนาะ
ทอดกฐินที่
ครับ ก็จะ
ครับผม
ศรีสะเกษ
วันนั้นครูให้การต้อนรับอย่างดี
ครับ
ครับก็
เอฟซีเขาเข้าไปย้อนดู
อืม
ครับ
เขาก็น่าจะอารมณ์เดียวกันกับผม
อืม
ผมก็เข้าไปย้อนดู
ครับ
นี่ครับ เอฟ ซี ก็น่าจะเห็น วันนี้เขาก็เลยตอบแทนคืน
สาธุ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 เอฟซี
นะ ตอบแทนคืนด้วยการกดติดตาม
ไม่มันก็เป็นนิสัยของผมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
คือเป็นงานของผมอ่าหรือว่ากิจการของผมก็เป็นงานบริการอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
อืม
ครับ
อืม
เป็นงานบริการถ้าหากเราบริการไม่ดีเขาก็ไปใช้บริการที่อื่น
อืม
นะครับด้วยหน้าที่ของผมก็ทำงานสายสี่สายสี่ก็เป็นทำงานบริการ
ครับ
เขาเรียกว่าส่งกำลังบำรุงทุกอย่างนะครับอ่าตั้งแต่ตะปูตัวหนึ่งนะครับหรือว่าอะไรทุกอย่างนะครับต้องเบิกออกจากสายสี่แล้วต้องบริการเป็นงานบริการอยู่แล้วนะครับไม่ว่ากินเลี้ยงกินอะไร
อืม
ครับ
อ่าเป็นหน้าที่ของผมคือเขาจะเอาคนที่เหมาะสมที่จะมาทำงานในสายนี้เขาก็เลือกเอาคนเหมือนกัน
ครับครับ
แล้วออกไปบริการประชาชนอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็เป็นหน้าที่ของผม
นี่ฮะ
ถ้าพูดแบบหยาบๆแล้วเป็นสันดานของผมที่ชอบบริการมนุษย์ด้วยกัน
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถามคุณคุณครูแป๊บหนึ่ง
ครับผม ครับผม
วินาทีที่ตัดสินใจเดินไปหาลุงพลเมื่อวานเล่าให้ฟังสักเล็กน้อยครับ
พูด ผมเห็นและเสียงเพลงขึ้นแล้วหัวใจผมเต้นตุ๊บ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 เลย
เสียงเพลงตอนรำ
ใช่เราจะออกไปดีไหมเนาะ
คือรู้ว่าลุงพลมาแล้วว่างั้น
รู้มีคนบอกผมอยู่
อ่า อ่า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 
ผมว่าจะออกไปดีไหมเนาะเรายังไม่ได้ขออนุญาตเลยแกจะว่ายังไงเนาะ
อ่า ครับ
ผมเดินไปผมหยุดเลยนะอยู่ตรงนี้ผมหยุดเลย
หยุดคิดก่อน
หยุดคิดไปไม่ไปไปไม่ไป
อืม
ยังไงก็ขอโทษแกที่หลังก็แล้วกัน
ครับ
ก็เดินไปเห็นป้าแตนก่อนที่แรกยังไม่เห็นนะเห็นป้าแตนแต่งชุดก็แปลกแตกต่างกับเพื่อนอยู่เนาะ
อืม ครับ
ก็ไปหวัดดีป้าแตนป้าแตนก็ทักผมโอ้โล่งเปาะหนึ่งแล้ว
ใจชื้นขึ้นมาหน่อย
ใช่ใช่ใช่ก็มีน้องเมฆเนี่ยบอกว่าลุงพลอยู่ในรถเดินไปหาแกก่อนก็เดินไปหาลุงพลผมขออนุญาตถ่ายรูปนะ ยังจิตใจยังไม่ดีนะแกยังยิ้มให้ผมนิดเดียวยิ้มมุมปาก
อืม
ผมก็เลยอ้าวเป็นยังไงเป็นกันก็เลยตัดสินใจเลยหัวใจผมยังเต้นตุ๊บๆอยู่เลย ยังใจไม่ดีอยู่
อ่า ครับ
เอาไปถ่ายแกอีกครั้งหนึ่ง เนาะแกก็เออยิ้มให้ผมก็เลยโอ้ยลงแล้วสบายใจแล้วทีนี้ เป็นเรื่องราวที่ผมเนาะ มันจริงๆแล้วชีวิตผม เรื่องราวของ คนคนที่นี่เนาะกับผมมันอยู่ที่โน่นมันแตกต่างกันมาก ถ้าอยู่ที่นั่นผมก็เป็นอิสระ เนาะอยู่ที่นี่ก็เป็นเขตพื้นที่ของเขา
ครับ
ครับ
ก็ต้องเคารพเขา
ครับ
เนาะไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตไม่อนุญาต
อืม
ก็ ตัดสินใจถ่ายไปเลย เนาะก็ไปเจอช่างพงนั่นแหละแล้วก็เจอช่อง YouTube ทุกช่องนะครับที่ให้กำลังใจผมผมก็เลยมีกำลังใจที่จะทำต่อไป
ครับ
อืม
ยอมรับว่าตื่นเต้นครับผมกลัวจริงๆถ้าไปเจอสถานการณ์ว่าลุงพลเอ้ยมายังไงนี่
อืม
มาถ่ายได้ยังไงนี่ตายเลยนะผมผมก็ต้องหยุดการถ่ายแล้วการที่ถ่ายผมก็ไม่กล้าโพสต์ลงไป
ครับ
อืม
แล้วยอดที่ผมว่าผมตัดสินใจไปหาลุงพลยอดเป็นหมื่นนะ ที่เข้าไปดูเกือบหมื่นเนาะ
ช่องครูใหญ่ยาว
ครับ
ครับ
ด้วยนะคะเอฟ
หรือหมื่นนะ
ซี
หมื่นหกแล้วเมื่อคืน
เห็นไหม
ครูใหญ่ยาวค่ะ
ครับผม โอ้ตายเลย ยอมรับว่าตื่นเต้นนะครับ
ครับ
ไม่รู้เหตุการณ์ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อยิ่งแกยิ่งกลับมาเหนื่อยๆ อ๋อมนุษย์เราถ้าหากได้กินข้าวหรือพักผ่อนอารมณ์ก็จะดีขึ้นเนาะ
ฮะ
อันนี้แกเดินทางมาเหนื่อยๆเลย
ครับครับครับ
อ้าวมาแล้
ยอดวิวของท่านนี่
วช่างพงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
จะถล่มทลายนะฮะเอฟ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผม
ซี เนาะ
โอ้โหช่าง
ขออนุญาต
จบคลิปก่อน
พง
ขออนุญาต
ครับผม
เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่
นั่นก่อนจบคลิปก่อน
โอ้เอา
ครับ
ครับขออนุญาตจบคลิปผมจะถ่ายต่อครับนี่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 
จบเอาจบก่อนจบก่อนเอาใหม่ช่างพงมาแล้วมันต้องจัดใหม่
ช่างพงมาแล้วบุก
มันต้องอีก
ครับผม
ถึงที่เลยเดี๋ยวขออนุญาต
ยี่สิบนาที
เออ
ขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะครับเริ่มช่างพงใหม่
รู้ไหม
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอก่อนอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรู้อ่ารอก่อน stop ไว้
รอ รอเหรอรออ่ารอรอรอ
อ่าเริ่มใหม่นะครับ
ก่อนก็ได้ stop ไว้ก่อน
นะ
ช่างพงมา
อ่า
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วนี่นี่